สวัสดีครับ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามาเลาะเห็ดยามแลงคือเก่าค่ะ รอบค่ำเนาะ
แม่นครับ เสียงกากับพอเสียงกา
เพราะบ่าวเม้งบ่ว่างค่ะ
เอาครับ
ก็เลยต้องเป็นรอบเย็น อุ้ย เฮ้ย ฝนตกไปบ่
แม่น แหกหมานครับ
แหกหมานค่ะ มื้อนี้
บ่ได้สังเกตได้นี่
อุ้ย ขาเห็ดยาอีพอ มึงขา
ดอกแรกแหกหมานครับผม
โอ้ย พี่น้อง มึงขา
งามครับผม ไป ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าจะหมานขนาดไหนวันนี้ ไปพี่น้อง นี่ตัวนี้เห็ดหยังนี่ มาเบิ่งนี่เห็ดหยังนี่ เห็ดแป้งบ่ กระแป้งบ่ เอาเก็บคือเก่า เก็บบ่
เก็บจ้ะ
เอาเลย
เก็บเห็ดแป้งจ้า อุ๊ย มุ่นละ
มุ่นละ เอาครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าจะมาขนาดใดมื้อนี้ โอ้ เห็ดเน่า แม่น พี่น้องเก็บถิ่มครับ เห็ดหยังเนาะนี่ อ๋อ เขาเก็บเห็ดถิ่มนี่ บ่ เขาทิ้ง เห็ดเขาเอาทิ้งไป ไปครับ หมูแดงพอแล้วครับ เห็ดหือหน่อไม้
เห็ดจ้า
ไปเบิ่งครับ อุ้ย สองจุ่มงามๆครับ
สองจุ่มเลยค่ะ
สวยๆเลย
จุ่มงามๆเลยค่ะพี่น้อง
งามครับพี่น้อง ปาด มาพี่น้อง เก็บนำกันครับ
ป๊าด พี่น้องเบิ่งแม่
งามๆ
แฝดเลยอ่ะ นี่จ้า
ครับ โอ้ย เกือบบ่รอด
อยู่บิ่งหนึ่ง
บิ่งหนึ่ง กากินหมดบ่ ไปครับ เสียงกาฮ้อง ฮ้องคักฮ้องแน่พี่น้อง เขาหั่ง ไปครับ อีกหนึ่งจุ่ม งามครับ
งามเลย
มั่ว มาเลยครับ แป๊บนึงครับ
ได้ปะ
เอาเก็บครับ
ว้า พี่น้องคะ จุ่มงาม
มาครับ อีกหนึ่งดอกครับ
ๆ เดี๋ยวอยู่บิ่งเดียวพี่น้อง
เกือบบ่รอดแล้วเนี่ย
กินกับมันละค่ะ
ไก่จะไหวเนี่ยแหละเนาะพี่น้อง เห็ด นี่ครับ มาครับผม
จ้า นี่ค่ะ
เดี๋ยวทำงานอีกแล้ว
เนี่ย
นี่ครับ เก็บเลยครับ จักดอก
สองจ้ะ ที่ต้อง
ทางไหนอีก กำลังบาน
จ้ะ
ไปครับ ไปเบิ่ง ใส่ เอา จุ่มงามๆ
ว้าว
จักจุ่ม
จุ่มหนึ่งจ้ะ
สอง
ไผ
มา เดี๋ยวสิบอก เอาเก็บตัวนี้ก่อนกัน นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่ง
บ่จุ่มหนึ่งได้น่ะ สอง
สองเลย เห็นบ่
โอ้ พี่น้องจ้า โอ้ งามขนาด นี่จ้ะ
งามๆ พี่น้องครับ ครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ข้างกันเลย เบิ่งครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ เอาเก็บครับผม งามๆ พี่น้อง มาต้นนี้อีก
งามเลยค่ะ
กำลังตูม
กำลังตูมนะ
แม่น งามครับ มาเก็บครับ
นี่ค่ะ
พี่น้องครับ
นี่จ้ะ
หมด
เห็ดไข่ อู้
เห็ดไข่
ผมตรงนี่ค่ะ จุ่มนึง
กำลังจูม
กำลัง
ดอกตูมงามๆ พี่น้อง
จุ่มนึง แล้วก็อยู่
พี่ นี่พี่น้องครับ ดอกตูมสวยๆ นี่ ใส่ป่นเอาครับ เก็บครับ
ใส่หัวป่น
หัวป่นแล้วครับแบบนี้
นี่ค่ะ
เสียบครับ พี่น้องครับ เห็ดกอ สามดอกครับ พี่น้อง อุ้ย บังงาใหม่เนาะ อ้อมก่อน อ้อมก่อนแป๊บนึง อื้อหือ มางาใหม่ดี
เก็บไป
นะครับ เก็บเลยครับ โอ้ย เสียบ
อยู่ที่ลึกลับเจนว่าเนาะ
หม่องที่เขาบ่พ้อกันนะครับ ตัดขาก่อนเลย
ทุบเลยอ่ะ
งามๆ ครับ ครับ ดอก
โอ้ ป้าดโธ่ พี่น้องจ้า คืองามแท้บัดนี้ มื้อนี้ก็คือสิจูมอย่างเดียวแล้วข่อยว่านี่เนาะ
แม่น เอาครับ พี่น้องครับ งาไม้บัง
งาไม้บังเนาะค่ะ
อ๋อ เก็บมาเลย
ได้ปะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวก่อนเด้อ หาทางออกก็ยากเด้อจ้ะ นี่จ้ะ
เก็บคือเก่า
นี่จ้ะ
ของพี่อีกอันหนึง น้อยๆ แม่นบ่ แม่นบ่เนี่ย โอ้ย บ่แม่น
แม่น
มันน้อย
มันน้อยโพด
แม่น
เดี๋ยวอีก มาคนเดียว
อยากถือย่างไปแบบนี้ก็พ้อดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้อง แต่บ่พ้อครับ อยากห่างแน่ล่ะครับ เห็ดช่วงนี้ ใกล้จะวายละ ไปครับ โอ้ย ว่าเสียววิวเนี่ยจักหน่อยเนาะ ว่าเสียววิวงามๆ บรรยากาศยามกลางคืนนี่ก็เก็บแอวเลย เอาครับ พี่น้องครับ ย่างตกหลุมมาแล้ว มาเก็บเห็ดครับบัดนี้ ดอกเดียว ปกติออกดอกนี่
แม่นเนาะ
นี่ครับ
ใส่มันสิออก
อีกหนึ่งดอกครับ เหยียบหมุนหมดเลย โอ้ เสียงปวก
เสียงปวก
นะครับ
เก็บปวกเลย
หนึ่งครับ อีกหนึ่งดอก เอาเก็บเลย
จ้า จุ่ม
จุ่มครับ
มันนี่คือสิจุ่มล้วนๆนะคะพี่น้องคะ
นี่ พี่น้องครับ
ดูเลยนะคะ
นี่ งามๆครับ เก็บครับ ดอกจุ่ม ต้นนั้นก็ขาดละ งามครับ พี่น้องครับ
นี่ค่ะ จ้า นี่ค่ะ โอเคจ้ะ
กล้องเขาบ่ได้พี่น้อง แตกหมดพี่น้อง
แตกหมดค่ะ
ไปครับ น้องครับ ดอกตูมๆครับ งามพี่น้อง เก็บเลย
ค่ะ
เอา ได้เวลาเมือเฮือนเมือซานครับผม เดิกแล้วครับ
หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
มีแต่เห็ดไข่ค่ะ ดอกงามๆค่ะ กะส่วนมากก็จะหลายจุ่มเนาะ
ดอกน้อยครับมื้อนี้
ดอกมันบ่ค่อยใหญ่
บ่ค่อยใหญ่ครับมื้อนี้ เอา
หลายแต่จุ่มค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ <coughs> ไปครับ กลับบ้านครับผม เดิกเติบ